มา วันนี้สวัสดีกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ กับ Nano oK นะครับ พอดีเจอรถสองทีแล้วมันอดใจไม่ไหวนะครับ อยากจะถ่ายทอด แบ่งๆกันชมนะครับ ไอ้คันนี้จากค่าย Yamaha นะครับ เมดตองหนึ่งนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เมดตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้ว ตัวนี้ก็คือ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดขอโทษด้วย อันเนี้ยมันจะมีเขาเรียกพัดลมนะครับ ถ้าไม่จำไม่ผิดก็คือเลียนแบบจาก ไอ อาร์ ซี มา เขาเห็นว่า อาร์ ซี เนี่ยมันมีระบบเจ็ตคูลนะครับ ระบายความร้อนด้วยพวกใบพัดพวกเนี้ย ตัวนี้ก็จะทำออกมาเลียนแบบนะครับทำออกมาเลียนแบบนะครับทำออกมาเลียนแบบ ก็คร่าวๆอ่ะตัวรถมันอ่ะ เมื่อก่อนนะผมเคยชอบ เคยไปแอบดูอยู่นะครับ เคยแบบ คือรถมันออกมาผมก็ไปดู รถรุ่นนี้มันออกมาน่าจะปีสองพันกว่าครับสองพัน สองพันเท่าไหร่ครับประมาณปีสามแปดสามเก้านะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ใครเห็นก็ มันเป็นเรื่องแปลกครับ ที่ว่ามีอะไรใส่เข้ามาแล้วมันแบบจากเมดนางพญานางพญานี่ก็ถือว่าดังแล้วนะ สมัยก่อนเนี้ย คนขับเมดนางพญาเนี่ยเขาก็จะแบบแอคกันแล้วอ่ะ คือเป็นรถแม่บ้านก็จริง แต่วัยรุ่นก็มามาแต่งอยู่ช่วงหนึ่งพวกเมดร้อยเมดนางพญาพวกนี้นะครับ แล้วพอมามาขึ้นช่วงนั้นน่ะรถมอเตอร์ไซค์พวกรถกระเทยพวกเนี้ย ไอ้รถตัวนี้ก็เป็นรถกระเทยนะ เป็นแบบเกียร์เท้าอ่ะ เกียร์ตีนนะพูดง่ายๆดีกว่า อีกตัวหนึ่งที่แบบว่า คือคนเขาก็มองว่ามันจะมีอะไรพิเศษมาไหมเพราะตอนนั้นมันแข่งกันแรงมากนะครับ ตลาดมันแข่งขันกันสูงมากเรื่องความแรงอะครับ ไอ้รถตัวเนี้ยซีซีมันอะตรงกับไอ้นั่นเลยตองหนึ่งเนี่ยก็คือร้อยสิบเอ็ดซีซีนะครับ แล้วส่วนใหญ่ถ้าเป็นรถสเปคเดียวกันน่ะ ก็จะร้อยสิบนะครับ ถ้าเป็นพวกโนวาพวกอากิล่าซูซูกิอย่างเงี้ย ก็จะร้อยร้อยสิบไอ้นี่ก็ทำเพิ่มมาซีซีหนึ่งก็แบบดูเหนือกว่านะให้มันดูเหนือกว่า แต่รูปทรงมันก็ออกไปทางรถแม่บ้าน แต่ตอนนั้นน่ะ ก็ต้องยอมรับว่าแม่งกระแสพวกรถแนวแนวเนี้ยมันมาคนพวกวัยรุ่นออกมาแต่งพวก อาร์ ซี คิตตัน นะครับไอตัวเนี้ยมันก็ต้องออกมาด้วยออกมาเล่นกับเขาด้วยค่าย Yamaha เพราะว่าเขาก็มีชื่ออยู่นะครับรถเขาก็ทำทำวิ่งอยู่พอสมควร นะครับรวมๆผมเคยไปแอบดูพวกอย่างเงี้ยผมก็เคยแบบเฮ้ยแม่งมีพัดลมไหม ระบายความร้อนด้วยพัดลมตัวใหม่ต้องเขาโฆษณาเราก็ไปดู แล้วมีเพื่อนหลายคนออกมานะครับผมว่าตัวผมเองขี่โนวาอยู่แต่ว่า ก็แอบชอบ Yamaha อยู่เหมือนกันก็ไปดูไอ้ตัวนี้แหละ นะครับเข้าไปดู ก็อยากได้แต่ตอนนั้นนะออกรถอะยากมากถ้าเราไม่ได้แบบว่า มีตังค์จริงๆนะจะดาวจะอะไรนี่มันยากหน่อยนะครับ ก็รวมๆในรถรุ่นนี้ถามว่าผมชอบตรงไหน คือรูปทรงก็ มันก็จะจะห่างมันก็จะไม่เหมือนกับพวก รถอย่างอื่นจะดูแปลกๆอะดูล้ำๆแต่มันก็ไม่ล้ำอืมจะว่ามันยึดติดกับของเดิมไหมมันก็ไม่นะ มันก็ มันก็ดูไปอีกแนวหนึ่งนะครับก็เลยแบบเกือบเหมือนกันเกือบพยายามดิ้นรนจะหาเงินมาซื้อเหมือนกันช่วงนั้น นะครับเพราะว่ามันมันมีคนเริ่มเอามาทำแล้วมันวิ่งนะครับแต่ตอนนั้นถ้าพูดถึงได้รถตัวเนี้ยไอ้รถแบบทรงแบบเนี้ยก็ ผมว่าก็มี อาร์ ซี กับคิตตันนะครับชั่วโมงนั้นนะที่แบบว่า แล้วก็ไอ้นี่อีกตัวหนึ่งสมาย Honda Smile แต่ Honda Smile แปลกไม่ค่อยดังมาดังช่วงหลังๆเนี่ยตอนเนี้ยชั่วโมงเนี้ยก็มีราคาไอ้ตอนนั้นมันมันดูแล้วมันไม่ดังมันเอาเครื่องโนว่ามาใส่แล้วก็ก็ทำตามขึ้นมาเหมือนกันเพราะรถรถแม่บ้านแบบเนี้ยกระแสแม่บ้านมันมาไง แต่ที่เท่าที่ผมขี่ผมเล่นอยู่อะช่วงนั้น ก็จะเป็น คิตตันแรงนะ อาร์ ซี ทำแรงบางคันนี่ ร้อยหกร้อยเจ็ดไว้ข้างหลังเลยเวลาทำลูกทำอะไรขึ้นมานะครับเป็นคิตตันแล้วมีคิตตันรอเยนอีก จะตัวใหญ่ขึ้นมานะครับก็ค่อนข้างจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วเบรกเบรกจะเป็นแบบรุ่นหลังๆจะหมดแล้วไอ้ปีสองพันกว่าเนี่ยแต่ผมไม่แน่ใจว่ารถ สอง ที เนี่ยเขาสั่งหยุดผลิตเลยเนี่ย หลุดขายประเทศไทยเลยอ่ะปีเท่าไหร่แน่นะครับ นะครับปีเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจเพราะผมช่วงนั้นก็ขับรถใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยได้มายุ่งกับมอเตอร์ไซค์นะครับแต่วันเนี้ยพอดีบังเอิญ ซื้อได้มานะครับก็ เห็นมันแบบมันก็หาดูยากแล้วไม่ค่อยเจอกันแล้วตามท้องถนนอะไรเงี้ยแต่คันนี้ค่อนข้างสภาพดีเดิมบางเอ้ยเดิมเดิมแห้งๆอ่ะรถผู้หญิงนะครับ ก็ใช้งานมาวิ่งมา แปดหมื่น กว่าโลเครื่องเขาก็ยังสตาร์ทติดใช้งานได้ปกติแหละไฟไฟใช้ได้ทุกอย่าง เราก็เลยมาอยากมาให้เพื่อนๆดูแบ่งกันดูเพราะว่า ก็เดี๋ยวจะขายแดกกันซะก่อนตามสเต็ปผมนะก็เลยเอามาถ่ายก่อนเออแบ่งๆแชร์ๆกันไปว่า ไอ้รถพวกนี้มันยังน่ามองอยู่ มันยังมีบางอย่างที่มันมีเสน่ห์ของมันอยู่นะครับ ในยุคผมตีเป็นรถยุค เก้าสิบ แล้วไงรถ สองที เนี่ย เพราะกลิ่นไอมันก็จะมาจากรถยุค เก้าสิบ ทั้งนั้นนะครับ รูปแบบมันอะพัฒนารถเมื่อก่อนเนี่ยพัฒนาออกมาไม่เยอะ นะครับ พัฒนาจากยุค เก้าสิบ ก็ขึ้นมา สองพัน กว่าเนี่ยที่จะหมด มันก็ เปลี่ยนแปลงกันนิดๆหน่อยๆก็จะก็ขยับรุ่นแล้วนะครับ แต่พวกหลักๆของมันนะก็จะเป็นเป็นเดิมๆจากยุค เก้าสิบ มาจากเมดนางพญาจากเมดร้อยอะไรพวกนี้พื้นฐานมันมาอย่างนี้จากเบลบ้างอะไรบ้างมันก็มา ผสมปนเปกันออกมาเป็นอย่างนี้นะครับนะครับ แต่ว่า บางทีบางอย่างเนี่ยมันมันมันเห็นแล้วมัน มันทำให้เรานึกถึงอดีตได้นะครับ บางคนที่แบบว่า เคยอยู่ในยุค เก้าสิบ นะครับ ก็จะต้องเห็นมันอยู่บนท้องถนนในรถรุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าก็ถือว่าเขาดังเลย พอสมควรเลยตัวนี้ไม่ไม่ธรรมดา ก็ถือว่าเยอะจำนวนรถค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถามว่าแรงไหมเอามา ไม่แรง รถตัวนี้ทำไม่แรง ก็ ไม่วิ่งส่วนมากจะเป็นรถซื้อข้าว ก็มาแต่งบ้างลงล้อกันบ้างอะไรบ้าง แต่แต่ไม่เยอะไม่เยอะรถมันทำไม่แรง ก็ส่วนมากเขาจะมาเล่นค่ายซูซูกิกันตอนนั้นซูซูกิเยอะ พวก อาร์ ซี พวกคริสตัลรอยัล ก็จะมาช่วงหลังๆนะครับท้ายๆที่มามาทำแรงกันนะครับ ก็จะเยอะ เท่าที่ผมเห็นนะ เท่าที่ผมสัมผัสนะ แต่คนอื่นเขาสัมผัสยังไงผมไม่รู้ <laughs> ผมผมยังผมสัมผัสมาอย่างนี้ว่า ตอนนั้นซูซูกิค่ายซูซูกิรถมีบังลมนะครับ รถแม่บ้านแบบนี้เอามาแต่งวัยรุ่นเอามาแต่งเนี่ย ถือว่าเขาเขา top สุดแล้วก็ราคาก็ค่อนข้างจะถูกสุด นะครับ ไอตัวนี้น่าจะสามหมื่นกว่า แต่ถ้าเป็น อาร์ ซี เนี่ย ตัวธรรมดา สองหมื่นเก้า ถ้าผมจำไม่ผิด สองหมื่นเก้า คุณจับต้องได้แล้ว ตอนนั้น สองหมื่นเก้า ก็ถือว่าแพงอยู่ ถือว่าเงินเยอะอยู่เนาะ ก็เอาคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เอามาฝากกันนะครับ พอดี ผมชอบรถสองทีก็เลยชอบชอบมาเล่าสู่กันฟังนะครับ อันไหนที่มันแบบว่ามองแล้วแบบว่า เออ มันสวยนะ มันยังมีความสวยของมันอยู่ มันยังครบอยู่ ก็อยากมาแบ่งปันกันนะครับ ให้ดู แล้วก็ เท่าที่ผมสัมผัส เท่าที่ผมเคยผ่านนะนะ ก็มาแบ่งๆกัน ไอ้ถูกผิดไม่รู้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเหมือนเดิม ไม่ได้พูดให้เชื่อผมนะครับ นะครับ ฟังแล้วก็คิดกัน เพราะบางคนที่เจอมาไม่เหมือนกันนะครับ เจอมาไม่เหมือนกัน แต่ละคนแต่ละแบบ เราก็ไม่รู้ประสบการณ์ใครประสบการณ์มัน อย่างผมนี่ก็ ก็ผ่านมาแบบนี้ มาเล่าสู่กันฟังแบบนี้เฉยๆนะครับ ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้กับเมดนะครับ ตองหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปถ้ามีรถอะไรที่มันหาดูยากแปลกๆอีกก็ เดี๋ยวก็จะมาทำคลิปให้ดูกันแล้วกันเนาะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ยังไงก็กดติดตามกันไว้ ก็ใครที่ ติดตามแล้วผมก็ขอบคุณนะ ขอบคุณมากด้วยนะครับ แล้วก็คนที่ผ่านเข้ามาดูผมเนี่ย โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรือบังเอิญเข้ามาเห็นเนี่ย ผมก็ขอบคุณนะ เออ เพราะมาดูเนี่ยผมก็โอเคแล้วนะครับ จะกดทรงกดซับเปล่าอะไรเงี้ย ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้เหมือนกัน ก็แล้วแต่เลยนะครับ เอาที่สบายใจกันเลย ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้เนาะ ครับ เดี๋ยวจะมีรถอะไรแปลกๆ เดี๋ยวเอามาแนะนำกันนะครับ เอามาถ่ายให้ดูเล่นๆขำๆนอน นั่งดูนอนดูกันนะครับ
ราคาจักรยาน
นะครับ โอเคนะครับ Nano oK นะ สวัสดีสวีดัต สวัสดีครับ